วันนี้สิบห้าแต่อีกสิบวันจะสิบหก
ก็
ดังแล้วดังแล้ว
ค่ะ
เอาเลยครับพี่เล็ก
วันนี้นะคะก็ อ่า เป็นความฝันมากกว่านะคะของอ่าผู้กำกับแล้วก็มีผู้บริหารนะคะทั้งสองท่านทั้งสามท่านนะคะรวมทั้งพี่เล็กด้วยนะคะก็อยากจะมีค่ายนะคะซึ่งอยากจะทำซีรีส์วายนะคะ Boy Love แล้วก็อยากจะ อ่าทำซีรีส์ที่เป็นแนวใหม่นะคะโดยที่มีผู้กำกับมาเล่าโปรเจกต์ให้ฟังนะคะแล้วก็สนใจก็เลยเกิดเป็น RECORDY Studio ขึ้นมานะคะปีโปรเจกต์แรกก็จะมี ห้า เรื่องนะคะที่ทางที่ทางผู้กำกับวางไว้แล้วก็มีโปรดิวเซอร์ X นะคะซึ่งเรา ร่วมกับทาง บี ซี Telo นะคะ ให้การให้การร่วมความร่วมมือในการทำเพลงให้ค่ะแล้วก็อย่างซีรีส์นี่ก็จะมีจอยลดาแล้วก็มีทีวีเอเชียนะคะมาเป็นความร่วมมือกันระหว่างสามค่ายนะคะที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ
ในในความใหม่คือคงเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เราอยากมอบให้กับคนดูคือสมมติถ้ายกตัวอย่างเหมือนเราไปเดินห้างแต่ละห้างนะครับเราเข้าห้างห้างหนึ่งเรารู้สึกบรรยากาศที่ห้าง set up ขึ้นมาคือมันให้ความรู้สึกเราอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นซีรีส์แนวใหม่ของเราก็คือซีรีส์ที่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของเรื่องที่เราเลือกมาทำแต่ละเรื่องอย่างที่ สื่อมวลชนได้ชมในตัวอย่างแล้วแล้วก็ในเรื่องของแง่ของนักแสดงที่เราเลือกมาเราอยากให้น้องเป็นศิลปินจริงๆคือหมายความว่านอกจากจะเล่นซีรีส์ได้แล้วเขายังต้อง entertain คนดูหรือว่ามอบความสุขให้กับแฟนดอมได้ไม่ว่าจะเป็นผ่านบทเพลงหรือว่าผ่านไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเขาซึ่งตรงนี้เราอยากให้ทุกคนมามาเอ่อพอมาดู RECORDY แล้ว ได้เสพในมุมหลายๆมุมเนาะคือตอนแรกเราคุยกันว่าเราไม่อยากทำซีรีส์เรื่องเดียวแล้วจบ เราอยากทำเหมือนสร้างบรรยากาศเป็น community ที่คนรู้สึกว่าโอเคซีรีส์แบบนี้ต้องดูที่ RECORDY ได้ได้ที่เดียวฮะอันนี้คือความตั้งใจว่าเราอยากเสิร์ฟคนดูที่เอ่อเหมาะเหมือนเลือกชมได้ว่าอรรถรสไหนที่อยากดูครับผมฮะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้อยู่วงการนี่มาประมาณสิบกว่าปีแล้วแล้วคือแบบมาทำ
โอ้ ใช่
ห้าโปรเจกต์นี่คือแบบยังไงฮะต้อง
อ๋อก็สนุกและเหนื่อยนะครับเพราะอายุก็เยอะแล้ว แล้วก็จริงๆเราเคยคุยกันว่าโปรเจกต์นี้อาจจะเป็นโปรเจกต์โบกมือลา
ส่งท้าย
ส่งท้าย เพราะว่าคงไปนั่งทำอย่างอื่น
ค่ะ
จริงๆใจจริงอยากเขียนหนังสือแล้ว
อ่า
อยากเขียนนิยายอยากเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะปั้นคนรุ่นใหม่ต่อมาเพื่อให้เขาแบบได้ทำตรงนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับอ่ะงั้นห้าเรื่องแล้วเราลองดูซิเราแบบ
ค่ะ
handle มันได้แค่ไหน แต่แต่เป็นห้าเรื่องที่มันค้างใจที่อยากทำอยู่
ค่ะ
อ่าก็เลยอยากแบบจบสิ่งเหล่านี้ใช่ของตัวเองแล้วก็เลยมาคุยกับทั้งสามท่าน
ค่ะ ทำให้จบค่ะ
ทั้งสามท่านนั้นดันเล่นด้วย <laughs> ว่าแบบว่าอ่าโอเคถ้าพี่เล่นด้วยผมก็ลุยฮะก็เลยเกิดมาเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
RECORDY ครับผมอันนี้เป็นเป็นการพูดกันตลกๆในทีมเรา
ค่ะ
เราบอกว่าเด็ก RECORDY คือเดินถนนคนจำไม่ได้ครับ อันนี้คือหมายความว่า <laughs> คือให้เขาเป็นแบบ
เรียวเรียวเรียว
กลืนไปเลยฮะ real ๆ
ค่ะ ค่ะ
คุณใส่ไลฟ์สไตล์
ค่ะ
คุณใส่กางเกงขาสั้นใส่แตะเดินได้เลยลูก
ค่ะ
แต่พอเมื่อคุณต้องมารับบทบาทเป็นศิลปิน
ค่ะ
เป็นนักแสดง
ค่ะ
คุณต้องเป็นอีกคนให้ได้เหมือนคุณต้อง shine แล้วคุณต้องเนี่ยฮะก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากให้เขาเป็นบุคคลที่เข้าถึงง่ายแล้วกัน เราคำว่าโดดเด่นคืออาจจะไม่โดดเด่น แต่หมายความว่าถ้าเราได้ได้มาคุยกับน้องได้เห็นผลงาน เรารู้สึกว่าเป็นเป็นมิตรต่อต่อเราเราแบบเป็นเออเป็นมิตรต่อใจคือเราแบบเอ๊ะกล้าคุยกับน้องไหมแตะน้องได้ไหมแต่อันนี้คือแตะได้น้องแบบน้องให้แตะ
เป็นมิตรต่อใจ
เงี้ยครับประมาณนั้นใช่
แต่จริงๆ
ค่ะ
คือเป็น friendly เป็น
น้องน้อง
เข้าถึงง่ายค่ะ
friendly จริงๆมีบางคนเนี่ยเขามีของเขามาอยู่แล้ว อย่างเช่น อย่างที่บอกคุณพ่อคุณแม่ส่งเรียนดนตรีตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเราก็เกิดการ casting ขึ้นมา กับบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่าพอมาคุยแล้วน้องมีความตั้งใจอยากจะอยากจะเป็นนักแสดงอ่ะเราเห็นความตั้งใจน้องเราก็เลยใช้เวลา
ค่ะ
หนึ่ง ปีในการ grooming น้องนะครับ แต่ละคนเราใช้เวลาเรียนการแสดง หนึ่ง ปีถ้วนกว่าจะถึงโปรเจกต์นี้เริ่มทำตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสามฮะแล้วเพิ่งเปิดวันนี้
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับใช่
คือส่วนส่วนตัวผมมองว่าค่ายเพลงเป็นอะไรที่น้องๆวัยรุ่นในในสยามนะครับ มันดูไกลตัวน้องๆมาก แต่ว่าทางพี่แอนดี้เขามองว่าการทำ band กับบอยแบนด์เนี่ย ผมมองว่าประเทศไทยให้การตอบรับทางการทำ band มากกว่าบอยแบนด์นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นช่องทางในการสื่อสารกับแฟนคลับได้อีกช่องทางหนึ่งครับ
ครับ
ถือว่าเป็น
เพลงเอ่อของดนตรีใช่ไหมครับ
เพลงนะ
ค่ะ
อ่าของ Producer X จริง ๆ แล้ว สาม กลุ่มจริง ๆ เราคิดว่ามันเป็นอันเดียวคือ Producer X เป็นก้อนเดียวแต่น้องมีจำนวนเยอะ
อ่า
เราก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเราซอยน้องเป็นวงแล้วกัน
อ่า
ไม่งั้นน้องจะมีแบบ ยี่สิบ กว่าชีวิต
ไม่แล้วพอเป็นสามวงมันจะตีกันไหมฮะถ้างานงานเพลงออกมาลักษณะเดียวกันคล้ายๆกัน
ค่ะ
จะแข่ง
เอ่อ
อะไรอย่างเงี้ย
กันไหมครับ
ต่างกันจริง
เออ
ๆ แล้วไม่ได้แต่ไม่ได้เพราะเพราะเรามีงานที่น้องจะต้องรับจากค่ายไปอยู่แล้ว อย่างเช่นร้องเพลงประกอบ แต่อันที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ศักยภาพน้องที่จะถึงใจแฟนคลับได้
อืม
ค่ะ
แต่จริง ๆ ทั้ง สาม วงเรา treat อ่าแบบเดียวกัน แล้วก็มีเอกลักษณ์ต่างกันครับ
ค่ะ
ฮะ
นอกจากเพลงที่จะทำทำมาเสิร์ฟกับอ่าซีรีส์แล้ว
ฮะ
มันจะมีเพลงของวงโดยเฉพาะไม่เอาแต่ละฮะ
ใช่ มีครับมีครับเร็วๆนี้ใช่ครับ
ก็
แต่ละวงก็จะมีแนวเพลงของตัวเองหรือว่า
ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ไม่ตีกันแนวเพลง
ใช่ครับ ไม่ตีกันครับ
ค่ะ
คนละ
แต่เทโรเป็นคน
ใช่
กันเลย
ไม่นะ เทโร
ใช่ครับ เดือนหน้าเราจะได้เห็นขอให้รักหาเราเจอ
ค่ะ
ซีรีส์ในคุกอ่า
อ่า
ค่ะ
เปิดเลยทั้งหมดมีมากกว่า สิบห้า ตอนแน่ๆ ตอนนี้เราถ่ายทำและปิดกล้องไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ตอนนี้เราดูเรื่องศักยภาพของน้องในแต่ละเรื่อง คือตอนนี้น้องน้องๆยังอยู่ในอย่างเช่นเอ่อเหมือนเราทำ teaser หรือ pilot มา เพราะฉะนั้นเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะ เอ่อเขาเรียกอะไรดูศักยภาพน้องก่อนว่าเรื่องที่ สอง คือเรื่องไหนที่พร้อมที่จะออกมาก่อนฮะเราจะเป็นแต่ทั้งหมดทั้ง ห้า เรื่องจะมีลำดับ
ไม่ไม่
ต้องจบเป็นเรื่องๆไปใช่เราอยากให้เข้าถึงกลุ่มคนดู เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามุ่งเน้นที่ YouTube อย่างเดียว Official ของ RECORDY เอ่อ dot official นะฮะก็คือดูฟรีกันเลย ในเบื้องต้นแฟนคลับก็จะได้ดู แล้วก็มีอีกหลายเอ่อคอนเทนต์ที่เราก็ไปแจมกับจรดา ไปร่วมกับจรดา ไม่ว่าจะเป็นนิยายแชทนะครับ หรือว่าน้องๆที่จะไปอยู่ในแฟนดอมที่แฟนคลับจะเห็น Exclusive Content ที่จรดาเท่านั้นครับผม
วันนี้ก็ต้องขอฝาก RECORDY Studio นะคะให้กับ ท่านสื่อมวลชนนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ แฟนแฟนดอมใช่ไหมคะแฟนดอมแฟนดอมแฟนคลับนะคะ ติดตามชมใน Official RECORDY Studio นะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราจากซีรีส์เรื่อง
ขอให้รักหาเราเจอครับ
ก็พอนะครับรับบทเป็นวิวครับ
ครับ
ครับมาร์คครับรับบทเป็นอาเจตครับผม
เอ่ออาร์ตครับผมรับบทเป็นไบเบิลครับ
ท็อปนะครับรับบทเป็นก้องกับการครับฝาแฝดครับ
จิวครับรับบทเป็นเขื่อนครับ
เรื่องของเราเป็นเรื่องราวในคุกเป็นซีรีส์เรือนจำเรื่องแรกของโลก
โลกเลย
ครับใช่ครับ
ถูกต้องเลย
เป็นซีรีส์ boy love ในเรือนจำเรื่องแรกของโลก
อ่า
กลุ่มใหญ่มาก
แต่ว่าของโลกก็ก็เป็นได้ เพราะว่า เพิ่งเคยดูเรื่องแรก ก็เลยเป็นเรื่องแรกแล้วกัน
ใช่
ก็เลยนี่ก็เลยสถาปนาว่าคือเรื่องแรก
เพราะว่าไม่เคยดูเรื่องอื่น
เป็นยังไงบ้างกับกับซีรีส์
ก่อนใครคู่ใครก่อนใครคู่ใครก่อน
มาปะ
ก็จะเป็นมา
มากับ
แล้วก็
คู่กัน
แล้วก็พอ
แล้วก็
กับพี่ท็อป
พอครับ
คือติดคุกก็หมดเลยหรือว่า
ติดคุกทุกคนครับ
ทุกคนติดคุก
เขาอยู่กันอยู่แล้วสี่คนแล้วผมตามเข้าไป
เอาไม่พี่ถามเลยว่ามันมีความกังวลไหมที่ต้องถ่ายในเรือนจำ
ผมกังวลอยู่แล้วครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
ไม่เคยเข้าคุกกันนะ
ไม่เคยเข้าคุกไม่เคยเข้าคุกมาก่อนครับ
ไม่มีใครเข้าคุกในนี้
ใช่
แต่แต่มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เข้าคุกครับ แต่ว่าจะอยู่เป็นแบบหมอในคุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
แล้วพอจะต้องแบบว่าต้องไปเล่นในเรือนจำเราต้องมีการ reference ยังไงหรือว่ามีการอ้างอิงหรือว่ามีการไปติดคุกจริงไหม
ศึกษาข้อมูลยังไง
ก็มีแบบว่าพี่แอนดี้ก็มีให้โจทย์มาเหมือนกันว่า
ใช่
ให้ลองไปดูสัมภาษณ์ดูว่าแบบว่าคนที่เคยอยู่ในนั้นน่ะเขาให้แบบว่าเล่าประสบการณ์มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ใช่ เป็นยังไง
แล้วก็มีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับ
นานไหมลูกกว่าที่จะทำความเข้าใจกับชีวิตพวก พี่ๆเขาที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้
นานนานมาก
นาน
ตั้งแต่เวิร์กช็อปครั้งแรกก็ก่อนเวิร์กช็อปครั้งแรกจนมาถึงถ่ายอ่ะเป็นเดือนเดือน
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละคนก็จะเข้าเข้าเข้าคุกเพราะว่าแบบเหตุผลที่มันแตกต่างกันนะครับเหมือนแต่ละคนก็จะได้โจทย์แบบว่าเข้ามาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
background แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
แล้วจาก teaser ที่ปล่อยมาค่อนข้างหรูหวือหวามากหวือหวามากในโซเชียลที่เคยมันมันโผล่ขึ้นมาก็คือ จริงๆแล้วคนดูเยอะมากประเด็นคือ teaser เนี้ยเรารู้สึกไงบ้างพอพอ teaser แค่ teaser มันก็แบบว่า
impact กับคนอยากรู้ว่ามันจะเป็นสมจริงแค่ไหน
รักเกิดในคุกอ่ะ
เออตรงนี้เราไปเล่นเราคิดว่ามันสมจริงแค่ไหนหมายถึง
โอ้โหผมว่าสมจริงมากๆอ่ะ
มันใช่ มัน
สมจริงมาก
จริงๆ ส่วนหนึ่งสมจริงได้เพราะว่าพี่ๆสมทบด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ที่เราเอามาของจริง ๆ เลย ที่เขาออกมาแล้ว
ใน teaser เวอร์ชันแรกอะเดือดกว่านี้อีก
เดือดกว่านี้
กลัวมันจะแบบติด
ติด
เรทไปหน่อย
เกินไป
เลย
ติดเรทตรงนั้น
เอาเท่านี้
ลดความแรงลง
ละกัน
เวอร์เวอร์ชันแรกนี่คือเวอร์ชันที่เป็นตากผ้าหรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับ
draft draft แรกก่อนจะปล่อย
อ๋อ
คือมีเดือดกว่านี้ แต่แบบ
แล้วตอนถ่าย
ก็
อ่ะอย่างเออเออเออ
เดือด
เออ
ในซีนตากผ้าที่บอกว่าเวอร์ชันแรกมันเดือดแล้วตอนถ่ายมันเดือดขนาดไหน
อันนี้ต้องถามมาร์คอาร์ตต้องถามมาร์คอาร์ตต้องถามคนเล่น
spoil หน่อยอะคนจะได้
มันเดือดแค่ไหนสำหรับพวกเรา
ก็เดือดขนาดผม
เดือดครึ่งวัน
เกือบเป็นลมอะครับ
เป็นลมเลย
ผมเกือบเป็นลมเลยใช่
เดือดครึ่งวันนะฮะ
เดือดครึ่งวัน
ไม่
ซีนนี้
เอ็น ซี มันแค่ไหน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหน้องอ่ะโอ้โหเท่ากับ
โอ้โหโอ้โห เท่ากับ
ยังไงยังไง
คือมันมีแบบว่าคือทุกทุกเวิร์กช็อปนะฮะ มันจะมีแบบว่าอ่ะแยกกันอ่ะมีเวิร์กช็อปอันนี้เวิร์กช็อปอันนี้แบบอ่ะอารมณ์นี้อารมณ์นี้แต่แบบมันมีเวิร์กช็อปสำหรับแค่ซีนนี้เลยฮะ
ใช่
เออก็เลยแบบยากยากหน่อย
วันนั้น
เดือดสุด
แต่ละคนก็คือมือใหม่หมดเลยทุกคน
ๆ ใช่ครับ
ใช่ครับเรื่องแรกของทุกคนเลย
แต่ว่าต้องมา เอ็น ซี แบบว่าโคตรร้อนแรงมันมันรับมือยังไงบ้าง มันทำใจยังไงบ้าง
ก็มองว่าเป็นความท้าทายครับพี่ เพราะว่าเราต้องเราต้องอินกับบทให้ได้กับ character ครับ ก็นะเราทำ
ใช่ใช่
เต็มที่ครับ
ณวันนั้นก็คือสลัดความเป็นตัวเองออกไปแล้วเป็นไบเบิลกับ
ใช่ เป็นไบเบิล
ตัวละคร
อาเจน
เป็นตัวละคร
เต็มที่เลย
ที่ถามแต่ละคน พอมันถ่ายจบแล้วใช่ไหมซีนไหนที่รู้สึกว่ายากไม่ต้อง spoil แค่เล่าความรู้สึกตอนนั้นอ่ะเราก่อน
อ๋อสำหรับหนูก็อาจจะเป็นฉากที่ต้องเล่นเกี่ยวกับ เอ็น ซี อะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะหวือนิดนึงอ่าแต่ว่าไม่ spoil แล้วกันเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีฉากที่อาจจะเป็นบทพูดยาวๆอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะลิ้นสลับบ้าง คือจริงๆมันคือมันจะมีถ่ายไกลถ่ายใกล้ ถ่ายไกลหนูพูดอีกอย่างหนึ่งเพราะมันพูดยาว ถ่ายใกล้เข้ามาอ้าวพูดไม่เหมือนเดิม
อ่ะแล้วมันจะไปตัดยังไงอ่ะ
ก็ให้เป็นความเครียดของ
เป็นหน้าที่ของ
เป็นหน้าที่ของตัดต่อไป
รับหน้าที่หน้ากล้องเสร็จแล้วก็จบ
ใช่ใช่
อย่างจริงๆเราบอกกับตัวเองยังไงบ้างตอนถ่าย
I love my job I love my job
เออ
เออ
ก็คือคิดถึงเองว่าอ่ะถ่าย
I love my job
เออถ่ายเสร็จปุ๊บถ่ายเสร็จปุ๊บอย่างนี้เหรอ
ก็
เออ
ก็คือใบ
เปลืองตัวเปลืองตัวเยอะมั้ยเปลืองตัวเยอะมั้ย
ไม่เยอะมากแล้วกัน อาจจะอาจจะวับวิวที่ชุดชุดเสื้อผ้า
ในแก๊งนี้ใครเปลืองตัวเยอะสุด
อาจจะต้องเป็นตัวหลักของคนค่ะ
ใช่
ที่ไหน
เบิร์เหรอ
ไบเบิลนะไบเบิลเป็นตัว
ไบเบิลน่าจะเป็น
ก็
ใช่
spoil เลยว่าฉากที่
ฉากอาบน้ำปะ
ฉากที่ไม่ใช่ฉากที่ฉากที่พี่พอพูดอ่ะคือฉากใน
เออ
trailer มีเหมือนกัน
ใช่ใช่ฉากนั้น
ใช่ ใช่
ก็ไปลองหาตัวเองครับ
เป็นฉาก ที่น้องสอบไปพักหนึ่งเลย
หาตัวเอง
แบบเป็นเรื่องแรกคือแบบต้องเล่นหนักขนาดนี้มันแบบเขินสยิวหรือมันอะไรยังไงไหม
ตอนเล่นไม่เนาะ
ไม่ครับตอนเล่น
ไม่ครับตอนเล่นไม่
ไม่คือผมรู้สึกแค่ว่าตอนนั้นคือก็ปรึกษากับคนหลายๆคนนะฮะในกองพี่แอนดี้เองก็รู้สึกว่าณวันนั้นน่ะผมเป็นไบเบิล
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาร์ตนะวันนี้ใช่ใช่ครับ
ใช่
เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้วเลยครับแบบ
ใช่ใช่
เวิร์กช็อปกันมาหลายครั้งแล้ว
ในเรือนจำร้องไห้
ความความรู้สึกตอนที่เข้าไปถ่ายในเรือนจำ
เกิดอะไรขึ้นกับ
อ๋อคือด้วยความที่ว่าถ่ายทั้งวันด้วยครับ ร่างกายมันก็ล้าครับแล้ว แล้วกลายเป็นว่าความรู้สึกมันตีเนาะมันตีตั้นตื้นขึ้นมา แล้วมันกั้นไม่อยู่จริงๆครับพี่แอนดี้เห็นพี่แอนดี้ก็เรียกมาคุยเลย ก็เลยร้องไม่หยุด
ด้วยบรรยากาศหรือด้วยบทหรือด้วย
หรือด้วย
ใช่ครับด้วยบรรยากาศ
หลายๆอย่าง
หลายๆอย่างอัดกันทุกอย่างครับ
อัดกัน
ก็พอเคลียร์ตรงนั้นเสร็จก็ทำงานง่ายเลยครับชิล
แล้วเคลียร์ไปยังไงความรู้สึก
ก็เหมือนระบายความรู้สึกทุกอย่างที่มันติดอยู่ในใจครับ
ไอ้เรื่องไม่จบไหม
ไอ้เรื่องไม่จบ
ไอ้เรื่องไม่จบไอ้เรื่องไม่จบ
ไอ้เรื่องไม่จบ
ไม่
บอก
อย่างเวลาเข้าไปถ่ายในเรือนจำมันต้องมีวิธีอะไรครับแก้อาถรรพ์มีวิธี
แก้เคล็ด
อ๋อมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
วันแรกจุด
ไปถึงก็คือบวงสรวงกันเลย
ใช่ใช่
ไหว้เลย
ของผมก็คือวันแรกทีมงานทุกคนต้องจุดธูปไหว้เจ้าที่อยู่แล้วครับ
ใช่
ใช่แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อฟ้ายังไม่สว่างเลยก็คือน้ำท่วมถึงถึงแบบถึงแบบข้อแล้วเออมันจะถึงแข้งตะตุ่มแล้ว
แข้ง ตะตุ่ม ใช่ อืม
ใช่เอ่ออันนี้
ที่เรือนจำ
ที่เพชรบุรีครับ
ที่จังหวัด
ใช่ก็คือน้ำท่วมแล้วก็ผมถ่ายซีนแรกใช่ไหมก็คือขาน้ำท่วม แต่ว่ากล้องก็คือจับ
คือจับหน้า
ใช่จับใช่ไม่งั้น run breakdown มันจะไปต่อยากครับ
ใช่
ใช่ไม่งั้นมันจะถ่ายไม่ทันเพราะว่าเราต้องใช้สถานที่ที่ที่มันเป็นแบบเรือนจำของจริงอย่างเงี้ยครับก็ต้องรีบแบบรีบถ่ายให้มันเสร็จตามแบบกำหนดเวลา มันจะดึกมากไม่ได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีกุ๊กกู
เราก็เหมือนกัน
อยากให้ตัวแทนพูดว่าเรื่องนี้มันแตกต่างจากซีรีส์วายในท้องตลาดยังไงบ้าง ถ้าให้ spoil และโปรโมท
ยากไหม
ผมผมว่ายากผมว่าคงคงจะหาดูได้ยากนะครับซีรีส์วายที่อยู่ในคุกคุกจริงๆ
อืม
เล่นในคุกจริงๆเอ็กซ่าคุกจริงๆเวิร์กช็อปก็คือเวิร์กช็อปเหมือนคุกจริง ๆ แล้วก็ยิ่งผู้กำกับก็เคยอยู่ในนั้นจริงๆอีก
เฮ้ย
ก็คือ
ใช่ใช่
มันยิ่งแบบว่าถ่ายทอดความเป็นแบบว่าคนคุกในนั้นจริง
เหมือนถ่ายทอดชีวิตของ
ใช่
ทุกคน
ใช่
ใช่ครับมันจะเป็น
คือเหมือนเอาเรื่องจริงมาพูดอะครับประมาณนั้นเลยเพราะว่าบางฉากที่ที่มีอยู่จริง
ใช่
ๆ อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ก็คือแบบพี่เอกต้าเขาบอกว่าเอ้ยมีจริงๆนะในคุกแล้วพอมันมีจริงๆแล้วแบบเราเอามาเล่นในบท มันก็เลยทำให้มันดู real มากขึ้นนะครับ
อ่ะชวนแฟนๆหน่อยมาสัมผัสกับรักในคุกที่มันเกิดขึ้นนี่มันจะเป็นยังไง
ๆ ก็ไม่ได้มีแค่ความรักไม่ได้มีแค่ความแซ่บนะครับ แต่ก็ยังมีการเอาชีวิตรอดของตัวละครแต่ตัวละครที่ว่าอยากจะมีความสุขในคุกเหลือเกิน อยากจะใช้ชีวิตแบบ
เออ
ได้ราบรื่นในคุกก็อยากให้ทุกคนมาลองดูกัน กับเนื้อเรื่องนี้เข้มข้นจริงๆ
ใช่ครับ
ขอให้รักหาเราเจอ
ยูครับ
ครับ
RECORDY The Official
Official
เออเอาให้ครบนะคะ